นี่มันเครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยค่าไฟเปลืองบ่อยู่นี่ใส่ออกซิป่าเบิดมื้อ
ขนาดค่าไฟเกือบ
อยากเป็นวิน
ค่าขนาดนี้ขนาดค่าค่าค่าไฟล้านหนึ่งอะ
ค่าไฟได้เป็นล้านป๊าโธ่
เกือบ
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับของจาก room ห้าห้าคือเก่า มาซื้อปลากับผู้สาวเพิ่นขายปลานิลพี่น้อง อันนี้ปลาดุก ปลาดุกโลเท่าใดก่อโลสามพันปลาดุก อืมบักหลายๆหรือว่าไทยก็เอิ้นปลาหยังปลาดุกคือกันหั้นแหละเนาะคันปลาซ่อนก็แม่นปลาอันนั้นปลาดุกหรือว่าปลาซ่อนแม่นบ่โลสามพันพี่น้อง แบบอยู่ลาวส่วนหลายเขามีเวียกมีงานหยังเขาก็มาซื้ออยู่นี่แหละ ไปเฮ็ดกินเนาะแต่ว่ามื้อนี้เจ้าของมาซื้อปลานิลกับผู้สาวงาม ได้แล้วบ่ซื้อปลานิลพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้ออื่น อันนี้สิบห้าโลเดี๋ยวพอดีเต็มเลยแปลว่ากระเข่งนี่สามโลเนาะพี่น้องแล้วก็
ไผคิดว่าเจ้าสิมาบ่
อันนี้สิบห้าโลไปสิบแปดโลมาบอกว่าสิมาต้องมาแหล้วเนาะ
ยันว่าไปบ่อนอื่นแบบว่าเออเขาอัน
อืมเพราะว่าว่านมาทานแต่เจ้าจะว่ามีก็เลยเออมาเลยอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นนำเนาะพี่น้องบ่ได้คั่นข้าวปุ้นบ่มื้อนี้บีบข้าวปุ้น
นี่เด้วันที่สามสิบเขามาสั่ง
โอ้อันนี้แม่นบินเขาสั่งบ่
อืมวันที่สามสิบมาเมื่อเช้านี้
ฟ้า
เป็นอะไรนะเขาสิเฮ็ดเฮือนยังไงเฮือนบุญเฮือนยังไง
อืม
คนสั่งไว้ที่ในบ้านเข้าหาร้านเป็นหมู่บ้าน
เป็นบ้านอื่นบ่วันที่สามสิบเดือนเก้าแปลว่าเขาเขาสั่งหมดนี้
เออเป็นบ้าน เออทั้งหมดนี้สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าโล
สองร้อยกว่าโล
สองร้อย
โอ้
คือมื้อนั้นหาเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ดค่าอีกส่วนเฮาหันร้อยหนึ่งเขาสองร้อยกว่า
เออ ปอแปลว่าข้าวปุ้นนี่คือสมมุติว่าเฮาเฮาเตรียมเนาะเตรียมเพื่อเขาสั่งแน่แล้วก็เตรียมเพื่อขายหน้าร้านอีกป้าแล้วเฮ็ดจักคนนี่อยู่นี่
แล้วเฮาอืม เพื่อเฮาเออเพื่อเฮาแน่ อืมก็มีลูกหลานคนอะไรละคนแถวนี้แหละหมู่หมู่ของลูกหั้นนะแบบว่าเออ
เออ
ลูกบ่ได้มีหยังเฮ็ดบ่ได้เรียนหั้นนะก็เลยแบบเออ
เออเออเออ
มามาช่วยเพิ่นก็ช่วยเป็นเพิ่นซื้อแล้วก็ค่าจักรแล้วก็คิดให้ว่าเข่งเข่งหนึ่งเออเท่านี้เฮาคิดให้แล้วจักถึงจักแต่ละมื้อหยังแล้วก็เงินเราก็สิเอาให้
เออเออ โอ
สิให้เป็นเงินเดือนหรือว่าเขาอยากอันก่อนก็เอาให้เขาเขาก็มาแล้วว่าเป็นคนมาเขามามาจับแต่
้ เออเออ อืม
มาอยู่มากินอยู่เลย
อ๋อแปลว่ามาเฉพาะแต่มือมือจับข้าวปุ้นเนาะ
ก็มีแต่ซีแป้งเข้ากับมีแต่ซีแป้งครับ จับกับปุ่นตอนเช้าแต่กับปุ่นตอนเช้าว่าส่วนมากอะเข้าบ่ได้มามันมีสองคนดอกก็
เออเออ
บ่ได้จับสองคนดอกบางเทื่อเขาบ่อยากตื่นตอนเช้าเด้ตื่นตั้งแต่ตีสองตีสาม
เออ ตื่นมาจับข้าวปุ้นนี่ได้ตีแป้งนี่โห
ข้อยจกตั้งแต่ตีสองจกจกกับจกแป้งมาใส่อันนี้เด้ปลาเฮาปลานี้
เออเออจกแป้งมาใส่
พากันตื่นแต่ส่วนมากจะมีแต่เอื้อยกับพี่อ้ายแล้วก็ข้อยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เขาแบบ เขาอยากได้เงินหั้นนะจับก็แบบจริงจังส่วนมากคนอื่นเขาก็แบบ
เออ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 
มาเล่นๆมากินมาหัวมาหยัง
เออกับแบบจับดับหน่อยดับเล็กเนาะ
เออเพราะว่าได้กินขนมเด้
<laughs> มื้อวานนี้ปลานิลเนาะจะมีแต่ในนี้น้อยเดียวนี่แหละ แล้วบัดนี้ เพิ่นก็เอามาเติมเนาะเอามาเติมแม่นในบ่อนี้หรือว่าในในบ่อเลี้ยงอยู่นี่แล้วเหลือแต่จักโตเหลือแต่สามโตหนึ่งพี่น้องเหลือแต่สามโตก็ประมาณสองโลเนาะ สองมาเอาก็สามสิบแปดสิบห้าโลแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าขายดีแฮงเป็นปลาดุกพุ่นพี่น้องเอ้ย สินค้าขายดีเพิ่นเพิ่นว่า หลายแฮงเด้อ อันนี้ก็เป็นอาหารเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิตั้งอยู่แคมทางเลย ซึ่งไปเบื้องพุ่นก็เป็นตลาดแลงบ่อนกกมักตะกบพุ่นเด้พี่น้องเป็นตลาดแลงบ่อนเขาเจ้าขายของกินเนาะยามแลงยามหยังหั้นนะ เพิ่นก็ขายข้าวปุ้นเนาะเป็นแบบ โรงงานผลิตข้าวปุ้นโลดได้พี่น้อง นี่แล้วก็มีข้าวปุ้นตั้งเทิงหน้าแปลว่าถ้าไผเห็นนี่นี่แนวนี้แปลว่าเขาขายข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเลียนๆกันไปหลายๆเฮือนก็แม่นเบิดละขายข้าวปุ้นขายปลา นำกันเนาะ สองคนนั้นหาเลาะซื้อปลาซื้อข้าวปุ้นบ่จ๊ะ เป็นหยัง
มีดบาดผู้สาว
โอ้สมพอว่า
ใบบ่หยุดเลยมีเอาได้แล้วก็เราปรุงเอาเองแล้วก็ขาย
อืม แปลว่าปลาตัวตัวมันตายนี่นี่บ่
อืมต้นมันมันตายครับคืนอ่ะ
โอ้แปลว่าปลาตัวตายนี่เนาะเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ขายเองเนาะสมพออยู่ตลาดมื้อนั้นเห็นอยู่ปลาแดกปลาดุก
เออ
เออแม่นๆ
เพราะว่าจะเขาเขาจะหลาย
หัก ตายหลายอยู่บ่ แต่ละเที่ยว
มันแล้วแต่บางมือบางมือเขาเอามาแต่แต่เซนะมันเป็นเขาเอามาแต่เซ
เป็นนำการขนส่งเนาะ
มันยาวถ้ามันยาวค่ะแล้วเขาจะเอาไปขาย
เออเออเออ
ขายโลละเออสิบห้าตัวมันยาวค่ะแต่ตัวใต้ค้างคืนอะตัวที่มันแข็งแล้ว
เออ
แล้วเขาจะเอาไปที่ปลาแดกเขาบ่ขาย
เออแปลว่าตัวใดตายแล้วก็แม่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกแล้วเนาะบ่ขาย เนี่ยพี่น้องให้บอกทางขางหาดเขาจะก็ขายว่าเกลี่ยนกันแถวนี้มันขายป่าเบิดนะ ส่วนหลายเป็นหยังคือขายทั้งป่าทั้งข้าวปุ้นพร้อมกัน
เขาก็อยากได้อันนี้
มันเป็นของคู่กันเนาะ
อะไรจังวะ
แบบว่าบางคนเขาเฮ็ดพันข้าวปุ้นเนาะพันป้าแล้วก็กินกับข้าวปุ้นบางคนก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำปลาคือสองของเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำปลานี่แหละ
ประมาณ ว่าสุดท้ายไปเที่ยวนะ มันก็ยังบ่อันได้ได้ปานใดขึ้นนั่นแหละ
เนาะ
เออก็ได้ว่า
แบบแปลว่าขายหยังขายให้มันครบเนาะคนจึงสิตอบโจทย์ลูกค้า
ขายข้าวปุ้นนำ เออ แต่ซำนี้ยังบ่ไหวนะเอ้ยเมื่อย
แม่นบ่
อ้า
แบ่งกันเอาหลายทางเด้บัดอันนั้นน้องสาวไปเฮียนบ่
เฮียนลูกเราก็เฮียนสองคนสามคนลูกเราน้องลอยก็เฮียนประถมส่วนเอ้ยน้องสองผู้หญิงสองคนก็
เออ แม่นแม่น
เฮียน มัธยม มีแต่อาศัยแต่ลูกเราก็อาศัยแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเฮียนแหน่
แล้วก็ อืม แหม
บ่เคยขาป่าจักเทื่อ
แม่นบ่
<laughs> ให้เจ้าคนนี้นั่งเด้ตอนที่ขาให้เจ้าบ่
ซื้อหยังเนาะข้าวปุ้นบ่อ้ายเอาจักโลโลเดียว โดยโดย เดี๋ยวขายซอยเพิ่นก่อน เอาถุงได้ก็ได้บ่
เอาตัวที่เฮาอันนั้นจับก่อนน่ะ
เออเออ
เออเฮาจะได้ เก็บอยู่ไว้
หนึ่งกิโลโลเดียวบ่อ้าย ได้ซื้อหน่อยแท้ อยากกินหน่อย สี่พันบ่
ค่ะ
หาได้ไหน
อาจจะยกมาอีก
ยกเติม
ยกดื่มบ่ดื่มผม
ยังบอกว่าจะออกไปส่งขับเล่าได้บ่
เดแปลว่า ซอเก็ตแล้วก็ ใส่ขี้เนาะแล้วก็เอาเงือบออก ผู้สาวเฮ็ดก็งามงาม
บ่ต้องละออกละเอียดปานใดก็ได้แต่ว่า
ได้ได้ ค่าไฟเปลืองบ่อยู่นี่ใส่ออกซิป่าเบิดมื้อ
ขนาดค่าไฟเกือบ
อยากเป็นวิน
ค่าขนาดนี้ขนาดค่าค่าค่าไฟ ล้านหนึ่งนะ
ค่าไฟได้เป็นล้าน ป๊าดโธ่
เกือบล้าน
คือหนักแท้
ไว้รวมค่าน้ำได้
โอ้ค่าน้ำก็ต่าง
น้ำก็
ค่าน้ำก็บ่เหยียบล้านคือกันพุ่นบ่
ค่าน้ำบ่ถึง แต่ส่วนมากเป็นค่าไฟเพราะว่าค่าไฟเราใช้ออกซินำแล้วก็ ไฟเราก็เปิดไว้ทั้งคืน
อืมแล้วก็ไอ้โรงงานมันก็อยากค่อนข้างจะเปลืองไฟเติบเนาะโรงงานตีแป้งนะ
แน่ยังแน่ ค่าน้ำเราใช้ เราเปลี่ยนน้ำปลานี่ก็มื้อหนึ่งสามเทื่อนะ
แม่นบ่
อืมเพื่อบ่ให้ปลามันตาย
เออ
ก็เปลี่ยน อืมเรายังจ้างคนอีกเด้ จ้าง
จ้างอีก
จ้างคนจักคนตาหักเนี่ยปกติเออ
บ่ แต่ละมื้อต้องต้องเขาเขาก็มาโลดบ่
คนมาคุมื้อ
บ่คนทางใดล่ะเฮ้ย
คนแถวบ้านเรานี่แหละไกลๆนี่
ในคุ้มนี่บ่
อืม ไกลเรือนเรา
อืม บัดเจ้าหันอยู่ไสตะกี้
ข้อยก็อยู่บ้านหั้นแหละ
บ้านใด
อยู่อยู่แถวนาโก
โอ้ แล้วมาอยู่นี่
อืม ข้อยแต่ก่อนอยู่ไทยข้อยบ่ได้อยู่บ้านข้อยกลับมาก่อนโควิด
เออ อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเอื้อยเลาก็มาแบบเอื้อยเลามามาเฮ็ดงานแล้วเห็นเลา งานเลาก็หลายดีหั้นนะเบิ่งก็เบิ่งลูกเลาก็
เออ ไปเฮียนเนาะ
พอ เออยังน้อยน้อยยังบ่รู้จักว่าเออช่วยพ่อแม่อิหยังแบบนี้นะ เขาก็เลยคิดว่าเออ อยู่เรือนก็ว่างๆหั้นนะบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลย
อืม ก็เลยมาซอยเพิ่นเนาะ
มาช่วยเพิ่นอืมช่วยเพิ่น
เพราะว่าตะกี้เที่ยวมาซื้อแล้วบ่เห็นเจ้า ซอเก็ตเห็นอยู่ปากเซเขาสอนเขาเอาบ่วงน่ะขูดสบายสบาย
ปวด พวกข่อยบ่ทัน
เนาะแล้วแต่คนถนัดใส่
อืมบ่ได้เข้า
คือข้าวปุ้นมีแต่ขายย่อยมื้อหนึ่งขายหน้าร้านจังซี่มื้อหนึ่งเบิดบ่ร้อยโล
เบิด
เบิดบ่ โอ้
บ่เบิดก็อย่างน้อยก็เหลือสองเข่ง
เออเออ
สองเข่งกระปุ่นบ่เป็นหยังค้างคืนเพราะว่ามันก็เป็นกระปุ่นใหม่อยู่แล้ว
อืมเฮาเฮ็ดมื้อต่อมื้อเนาะ
ค้างคืนค้างเดียวบ่เป็นหยัง
เออเออ
เราก็ซิมเบิ่งคันมันส้มเราก็บ่เอา
เออ
ก็มีคนมาซื้ออีกต่างหาก
โอ้ดีเนาะ
อืมไปเขาก็เอาไปเกลือเป็ดเกลือหยังเขาเด้
เออเออ
อยู่แถวนี้แหละคนแถวบ้านเรา
แม่นแม่นแปลว่าบ่บ่มีถิ่มแล้วนะ
อืมบ่มีกิน เสียก็ยังมีประโยชน์ยังได้เงินอยู่ บ่มีว่าบ่ได้
<laughs> เอาแต่เฮ็ดก็ยังเฮ็ดทุกอย่างก็เป็นเงินหมดเนาะเฮ็ดขึ้นมา ทั้งเงินทั้งแรงพร้อม ลุกขึ้นมาแต่ตีสี่ตีสองได้เฮ้ยขึ้นมาจับแป้ง
โอ้มาเออมาจกแป้งเจียมนั่นเจียมนี่
และตื่นตีสองนี่แม่นนอนจักโมง
โอ้ข้อยนี่ เล่นโทรศัพท์ก็คิด
อ้าย
หนึ่งชั่วโมงละสองชั่วโมงเล่นโทรศัพท์
อันนั้นก็เวียกติ
ว่า ธรรมดา
เนาะ
แต่ว่า ถ้ามาเมื่อยบ่เห็นน่ะเฮาบ่อยากเฮาบ่ได้นอนเว้นเด้เฮา
เออเออ
ก็เมื่อยแต่แต่ตากอะจนแบบว่าตาเฮาบ่ไหวจริงๆมันก็จะหลับไปเอง
อืมมันเป็นความสิ้นเคยเฮาเนาะเฮาหลินโทรศัพท์หั้นนะ
เฮาเคยแล้วมันบ่ได้ดอก
อืม
เราเคย
เบิ่งแม่ปลาความมันสดพี่น้องเงิบยังแดงๆอยู่ปลาใหม่เนาะปลาใหม่ปลาสด
อาจารย์อยู่อยู่ไส
ตามหมู่บ้านนี่ แต่ก่อนจะเคยอยู่ไทยบ่ บัดนี้เขาปิดประเทศแล้วไปบ่ได้ นี่เป็นเครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นโรงงานเฮ็ดเนาะ เพิ่นโมกแป้งใส่แป้งใส่หยังก็เป็นโรงงานเลย แบบนี้ แล้วก็อยู่หลังพุ่นเพิ่นมักแป้งเด้เพิ่นมีการมักแป้งไว้พี่น้อง เด้สีขาวๆค่ะ มักปลามื้ออื่นแล้วเพิ่นก็ลุกมาโมกมาตำแล้วก็มาใส่ตัวนี้เนาะ ใช้โรงงาน แต่อยากเห็นวิธีการเฮ็ดเพิ่นเว้ยเดี๋ยว คันมีโอกาสเนาะสองสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการ อ่าเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ ต้องคอมเมนต์กดไลค์คลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเพิ่นขัวปลาแล้วแล้วสองต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สองเลยเด้อ บ๊ายบายขอขอบใจทุกคน